อ่ะ เริ่มละ นะ ถอยไปอีกเจ้า
ถอยคุณ
อ้าว ย่า ถอย
เข็นย่า เข็น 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 เลย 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 เลย
มันมีเบรกอยู่แม่ เบรก เบรกไว้อยู่ เออ เออ
ไปเลย ไปเลย
โอเค บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย
รถใหม่จังได๋ก็ได้อยู่ เอา
เอาอยู่ ย่าอยู่ เอ้ย ไปกล้องก็ได้ว่ามันเห็นบ่ เออ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเอาไป
จ้า จ้า เออ เออ
ถอยหนีก่อนข่อย แม่นบ่ล่ะยายแตน
แม่น แม่นอยู่ไส บ่มีเดินหน้ากับถอยหลังสองอย่าง
ถอยหลังเอา
ถอยหลังก็อาแต่ นี่ถอยหลังนี่ เดินหน้าเลย
เดินหน้า เดินมาหาข่อยติ
ไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้
แม่
บ่ได้ไปดอกนี่ก็ว่า
โอ้ นี่ไง ทีว่าง ทีว่างอยู่นี่ เบรกไว้นะ
คนก็พุ่งไปหาเมีย
พุ่งมาหาข่อย เจ้าบ่มีคนรับใช้เด้อบัดนี้
อันนี้เป็นหยังนี่
จักเนื้อค่อยขี่ไปก่อน
โอ้ นี่ปัดหน้าฝน เขาต้องทดสอบ นี่ปัดหน้าฝน อันนี้ไฟตา ไฟตาออกว่ามันยังดี
ออก
เออ นี่ไฟตา อันนี้หลัง L L แม่นหยัง กระจกสิ กระจก
เออ ไฟเลี้ยว
โอ้ ไฟเลี้ยวสิแม่ แม่ แม่ แม่ใจเบิ่งขนาดไฟหยัง อัน L L มันไฟเลี้ยวข้างไหน
ไฟเลี้ยวข้างซ้าย
ข้างซ้าย เดี๋ยวเด้อ บัดนี้ R R ไฟเลี้ยวข้างไหน
ข้างขวา
โอเค นี่ไฟสำหรับที่นี่ อันนี้เบรกแก บีบแตรดิ โอเค บ่เกี่ยวกันกับที่นี่
มันสิได้ไปง่ายบ่ล่ะบัดนี้
อันนี้มันไฟหยัง
บ่มีไฟหยัง โอ้ มีแต่ไฟหน้าน่ะ โอ้ย น้องเพชรจับดีๆ
บ่ได้ไปใช้หรอกก่อนนี่ เบิ่งก่อน งานยังบอกอย่าปวดตีน
เด้แตน แต่ว่าก็เห็นอีจวง ก็เห็นอีจวงมันจับตัวนี้ขึ้นเด้
เบรกมือ
นั่นแหละมันจับขึ้นเด้ มันจับขึ้นแล้ว บอกก่อนสิไปมัน ก่อนสิไปมันจังเฮ็ดลงจังซี่เด้
เอ้า นี่แม่เบรก เบรกมือแม่เบรกขึ้นเบรกลงเลยแม่ แสดงว่าเจ้า น้อง เข้าใจแล้ว ผู้ข่อยขับรถใหญ่ไม่เป็นอยู่ อันนี้เบรกมือค่ะ เบรกลงอย่างนี้คือไปได้ เบรกขึ้น
เนี่ยแตนอย่าไปใกล้แม่เนี่ยแตน
เบรกขึ้นไม่หยุดนะคะ กดแม่นค่ะ กดนี่เด็ก กดกระลงนี่เด็กค่ะ
โอ้ เจ้าอย่าไปเถียงเพิ่น เฮาบ่มีรถใหญ่
เออค่ะ เจ้าพูดเห็นว่าของรถใหญ่ อันนี้ก็โชเฟอร์ค่ะ อันนี้ก็สอนกันค่ะมื้อนี้ ถ้ามันต้องผิดก่อน ถ้าไม่ผิดมันจะไม่ถูก
มันคือดังปิดๆ มันเป็นหยัง
ค่อยเลี้ยวเลยค่ะ
ปิดดู เจ้าดู อ๋อ
ได้ไปบ่น้อมื้อนี้
พร้อมหรือยังคะ
พร้อม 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 น้องคนหลานข่อยเก่ง
พี่เพชรพร้อมไป
อีหล่าจับดีๆ จับดี
ๆ กล้องมานี่ กล้องมามานี่
เอ้า เจ้าสิไป เจ้าสิไปไส เจ้าสิไปไส
บ๊ายบายพุ่นละ เพิ่นสิพา
บ๊ายบาย แล้วรถบ่ทันได้สตาร์ทออกอยู่ บ๊ายบายแล้วนะคะ อันนี้คือการมาแซมเปิลนี่ซื้อค่ะ